วันนี้พาครอบครัวมาที่หมู่บ้านญี่ปุ่นอยุธยา ห่างจากวัดพนัญเชิงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น เข้ามาถึงซื้อตั๋วคนละ ห้าสิบ บาท เก็บมาเช่าชุดยูคาตะ หนึ่งร้อย บาทได้ หนึ่ง ชั่วโมง กิโมโนเช่า สองร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะข้างในเราก็เข้าไปนิทรรศการ ชมนิทรรศการประวัติศาสตร์ต่างๆของญี่ปุ่น ประวัติศาสตร์ที่ญี่ปุ่นมาไทย มีโบราณวัตถุ เสื้อผ้า เครื่องใช้ต่างๆ ที่เขาเก็บให้เราชมด้วย จุดนี้เนี่ยเด็กๆ แล้วก็คุณพ่อเขาชอบมากๆเลย ถือว่าได้เรียนรู้กันเต็มที่ ตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกันระหว่างญี่ปุ่น ไทย แล้วก็ประวัติศาสตร์โลก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมนะคะ แต่ละมุมสวยงามมากๆ ร่มรื่นด้วย เรามาถึงประมาณบ่ายสาม ลมเย็นแบบนี้เลย อากาศดีค่ะ แต่ก็ไม่ลืมทากันแดดนะคะ บีบีกันแดด KETHY เอาอยู่ ไป เราไปชมแต่ละมุมกัน มุมถ่ายรูปคือเพียบจริงๆ ถูกใจทั้งครอบครัวเลย มาถึงบ่อน้ำตรงนี้ เด็กๆก็ทำตามที่ป้ายเขาบอกนะคะ บ่อนี้ก็คือไว้ใช้ล้างมือ แล้วก็มีแผ่นป้ายไว้ใช้ขอคำอธิษฐาน นี่ค่ะแผ่นป้าย มีทั้งภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ มุมนี้ก็น่ารักมากๆเลย ปลาคาร์ฟนะคะ ชุดที่เกดใส่ก็จะเป็นชุดญี่ปุ่น ยูคาตะ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นก็ใส่สวยๆ ชมวิว ถ่ายรูปกันได้ทุกมุม เจอแมวเหมียวด้วย น้องเหมียวเนี่ยเยอะมากๆ ที่ตรงนี้ติดริมแม่น้ำเลยนะคะ วิวสวยแล้วก็ร่มรื่น ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลย ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนิทรรศการจุดที่สองกัน มีแม่ทองกีมาทำขนมไทยด้วย จุดนี้ก็มีเป็นเสื้อผ้าเครื่องใช้ประวัติศาสตร์ให้เราได้ชมอีกเช่นกัน สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกวันดีๆ เดินกันเหงื่อชุ่มเลย แต่ตัวช่วยเราต้องมีค่ะ บีบีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก เหงื่อร้อนแดดร้อนเหงื่อชุ่มแค่ไหนก็เอาอยู่ เนียนใสออร่าตลอดวันแบบนี้เลย ถ่ายรูปไม่มี drop แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้เข้าได้ทุกสีผิว อยากแนะนำด้วยใจเลยนะคะ สำหรับใครที่ตามหากันแดดดีๆ ตัวนี้เลยค่ะ บีบีกันแดด KETHY นะคะ บ๊ายบายค่ะ